สวัสดีครับท่านสมาชิก We Love Pigeon และก็สมาชิก YouTube วันนี้วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกห้า นะครับ ตอนนี้อยู่ที่สมาคม ซี พี วันนี้เป็นการแข่งขันนก ระยะที่เท่าไหร่นะ
ห้า
ระยะที่ห้าเป็นจุดบางสะพานน้อยนะครับ ที่เห็นในภาพนี่สมาชิกอาจจะได้ยินชื่อแต่ไม่เคยเห็นตัวจริงนะครับ ในนามในนามเพื่อนฝูงเรียกกันว่าบังหน่องบังหน่อง ชื่อจริงชื่อ ไพโรจน์ รัชนีมนต์นี่ชื่อใครอ่ะ
ปัญญาฮะปัญญา
ใช้ชื่อใช้ชื่อไพโรจน์คือคุณหน่องกับ รัชนีมนต์นี่ภรรยา ก็ มีผลงานเยอะแยะในอดีตนะครับไม่ว่าสายเหนือหรือสายใต้
ปัจจุบันตัว ปัจจุบันกำลัง <laughs> กำลังเหนื่อย
และ หน่องเริ่มเลี้ยงนกมากี่ปีเลย
เริ่มเลี้ยงเหรอ
อ่า
ปีสองพันห้าร้อยปหก
ปหกเลยเหรอ
ปหกก็หนึ่งหกสองพันร้อยสิบหก
อ๋อปี สิบหกตุลาเนี่ย เปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ย
สองพันห้าร้อยสิบหก
อืมเอาแล้วเริ่มแข่งนี่แข่งสายไหนอ่ะ
โอ้ยแข่งสายเหนือแข่ง ไอ้นกแข่งที่สาทรน่ะสมาคมอะไรอ่ะนกพิราบแข่งที่สาทรน่ะสามภูมิอ่ะ
อ๋ อสามภูมิใช่ไหม
ตอนนั้นเป็นเด็กก็เรียนอยู่เลย
อืมปีหนึ่งหก
ปีหนึ่งหก
หนึ่งหกพี่นันยังไม่เข้าตำรวจเลยว่ะ อยู่เทคนิคปีหนึ่ง รุ่นเดินขบวนอ่ะ เดินไปธรรมศาสตร์อ่ะปีนั้น ผมนี่ก็หลายปีเหมือนกันแล้วถ้วยพระราชทานกี่ใบแล้วเนี่ย
สามใบ
พระราชทานสามใบพอจะบอกได้ไหมว่าจุดไหนบ้าง
เทรนเนอร์มือดัง
เชียงราย
เชียงราย
ก็อะไรวะ
ไม่ถามเทรนเนอร์นะฮะเทรนเนอร์นั่นคู่ใจ
สามเหลี่ยมทองคำ
อ่าสามเหลี่ยมทองคำ
แล้วก็เอทีเจียนสายใต้
อืมก็ไกลๆทั้งนั้นเลยนะ อืม
แล้วมีใบหนึ่งเชียงใหม่ ใบนั้นไม่ได้เพราะว่าในหลวง ในหลวงรัชกาลที่เก้าสวรรคตก็เลยยกเลิกไปใบนั้นตามหลักต้องได้อีกใบ
อ๋อก็เป็นถ้วยธรรมดาไป
ก็กลายเป็นธรรมดาปีนั้นแหละปีเชียงใหม่
อ๋อมันเป็นช่องว่างระหว่างเอ่อ จะได้หรือไม่ได้ทำเรื่องเสนอไปใช่ไหม
ได้แล้ว มันเป็นถ้วยพระราชทานแต่คราวนี้ เอ่อในหลวงรอเก้าแต่สวรรคตไง
อ๋อก็อาจจะสะดุดไปช่วงนั้นอืมอืมโอเคเป็นจังหวะนะเป็นจังหวะ
ก็เลยยกเลิกไปยกเลิกถ้วยไป เป็นจังหวะ
ตกซวยเลยมึงอันนี้
นี่ก็จะเป็นใบที่สี่
อาแล้วกง กงหนองนี่อยู่ตรงไหน
ตรงหลังหลังพักหลังสอนอพญาไกรเลย
หลังสน.พระยาไกรนะครับไม่เคยเปลี่ยนแปลงใช่ไหมแข่งอย่างนี้ตลอด เป็นตึกแถวหรือเป็นอะไร
เป็นบ้าน
เอาเป็นบ้านเหรอ
บ้านแล้วข้างหลังเป็นตึกเป็นตึกสองชั้นแล้วทำดาดฟ้า
โอ้ยังมี อ๋อ เป็นตึกแถวใช่ไหม
เป็น <coughs> บ้านเป็นตึก บ้านเป็นตึก
บ้านแต่สร้างเป็นตึก
กำลังสัมภาษณ์
อืม ครับ
วี พี
เดี๋ยวจะอันนี้ วี ไอ พี แล้วเสื้อเหลืองนี่ ไอ ซี ยู อ่ะ
ไอ ซี ยู
นี่โอ้โหโพสท่าเลยโอ้โห
ครับต่อไปก็จะเป็นอีกลายหนึ่งก็คือ
ดาวดังฝั่งทนดาวดัง
ไอ้วันนี้ไม่เอาตะกร้อใส่ปากมาเหรอ
ผมปากมากนะสวัสดิ์บอกก่อนนะ
เขาออกตัวแล้วเขาบอกว่าถ้าพี่นันเนี่ยสัมภาษณ์เขาเนี่ยเดี๋ยวทีเดี๋ยวเขาหลุดคำอะไรออกไปเนี่ย
ดาวดังฝั่งทน
เดี๋ยวเขาด่า ไอ้ไอ้
กระเจียว
ไอ้พวกไม่ถูกต้องเนี่ยเดี๋ยวเขาอดไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ปากจัด
ก็ปิดปากแล้วไม่เป็นไรหรอกเสียงคงไม่ออก
กูเฮียบาโค
เจียวเจียวปิ
เอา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 บักซาบ้างบักซา
ไม่ไม่ผมผม
บาบาบัก
เจียว
ไปแล้วเคยไป
เจียวนี่
บักซาพวกวีรกรรมเยอะ
ไม่ไม่ผมหมดแล้วผมหมดแล้ว
บักซา
เอ้ผมรู้จักเจียวครั้งแรกนี่สมัยนั้นเลี้ยงให้กงอะไรนะผมไปกง
ตัว
กิจชัย
ไม่ใช่ไม่ใช่กอจิตชัยกงอะไรอะ
เกวดิน
เกวลิน
นี
เกวลินนี่มันหลังเนาะหลังกิจชัย
่ กิจชัยก่อน
ที่ใช้ก่อนเหรอ
กิจชัยก่อน
มือถ้วยพระราชทาน
เริ่ม เริ่มเลี้ยงพศอะไรอะ ในชีวิตอะในชีวิต
เอา เอากิจชัยแล้วแหละ
ครั้งแรกเลยที่เลี้ยงอ่ะ
เอาเด็กๆเลยเด็กๆเลย
เป็นเพื่อนใช้งวนแซ่เอียว
เด็กๆเหรอ
อ่า
เข้าป๋อเลือดเข้าป๋อ
เฮ้ย
ทำไมจะไม่รู้จัก
เฮียป๋อเนี่ย
เฮียป๋อเฮียป๋อ
เออเท่าป๋อ
อะไรเขาไม่ไม่ผิดหรอกเขา
บู
เฮ้ย
ก็เท่าๆอ่ะ
เท่าป๋อพวก
พี่
ได้ออกสื่อแล้วเว้ย
สิทธิ์
พี่อย่าออกอากาศแรงงั้นไม่ดี
สิทธิ์ เท่าป๋อสิทธิ์บูตึง
อ่า
แล้วก็ยังมี
อ๋อเลี้ยงให้เลี้ยงให้เฮียป๋อเหรอ
ยังมี
มีอ๋อเท่าป๋อนี่เป็นตักมอ
อ๋อ
อ่า
แล้วก็มีบูตึงก็ชายบางแค นั่นฉายาเขา
อ๋อ
แล้วแล้วผู้คุมกฎใครครับผู้คุมกฎ
บูตึง
เขาป๋อ
เขาบอก กฎ
นี่ขอแนะนำนี่
นี่คือซา
อ๋อไม่ใช่
ซา
จอม
ซามือเลี้ยงให้ตีมังกร
จอม
หมดหมดหมดแล้วครับตอนนี้
จอมบูแห่งยุทธจักร มีเรื่องเข้าไปทั่ว
เหรอ เวลาถือว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วกัน
เกี่ยวจะถูกเขาเกี่ยวอ่ะพี่
ครับ เสียเจียววันนี้ขึ้นกี่ตัว
ร้อยแปดสิบครับ
เสียเกียวนี่เสียเจียวนี่เวลาแข่งทีไรนี่
ป๋อเลยเลย
จัดเป็นตัวเต็งทุกทีเลยนะ
ส่ง YouTube ให้แกดูหน่อย
เต็งหนึ่ง
แล้วรออาการที่เป็นอย่างนี้หายเลย
เสียป๋อก็ยังยังอยู่อ่ะ
ยังอยู่ครับ
แล้วเฮียชัยอ่ะ
อยู่ไหนอยู่ไต้หวัน
อยู่ไต้หวัน
หายเงียบไปแล้วไม่ข่าวไม่
รักเฮียเจียวมากเลยเมื่อก่อน
ผมไปอยู่ไต้หวันเหรอ
อยู่ไต้หวัน
ติดก้นกุฏิเลยอยู่ไต้หวันแล้ว
เขา เขา
แกไม่สบาย
ไปรักษาตัวอยู่ที่
ไม่สบาย
อ๋อแล้วตัวแต่ยังมีชีวิตอยู่นะ
ไต้หวัน
ยังมีครับ
ตัวแล้วล่ะ
ที่ ที่ชัยที่ชัยบางแคก็ยังอยู่
อยู่ครับ
ที่ชัยเขาว่าแข็งแรงนะ
แข็งแรงกว่า
แข็งแรงแต่หูตึง
เออ อืม บูตึงเลย
บูตึง
อืม
นั่นเจ้าสำนักบูตึง
ครับตอนนี้ก็ให้สมาชิกได้ชม เอ่อบรรยากาศการขึ้นนกนะครับ
เฮ้ยตอนนี้ดูดูลายฟ้าแล้วออกออกอะไรออกสื่อแล้วเนี่ย
วันนี้จุดบางสะพานน้อยนะครับบางสะพานน้อย นกก็ขึ้นกันเยอะแล้ว DK บางบอนขึ้นแค่หกตัวเองนะครับไม่มั่นใจอากาศพรุ่งนี้ อากาศครึ้มอีกแล้วนะครับ ความไม่แน่นอนของพรุ่งนี้เกิดขึ้นอีกแล้ว